สำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งนั้นการเจอตำแหน่งการเล่นที่มันใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแต่บางคนพอเจอแล้วมันก็แทบจะเปลี่ยนชีวิตของเขาคนนั้นไปเลยเราอาจจะนึกถึงภาพของแกเรตเบลที่เข้าข่ายนี้แบบชัดเจนแต่ว่าก็มีอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่กับการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วกลายเป็นโคตรบอลระดับโลกของวงการลูกหนังนั่นก็คือบาสเตียนชวายสไตเกอร์ยอดกองกลางชาวเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกเรื่องราวของชวายสไตเกอร์นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนาม STORY จะมาขยี้ให้ฟังกันนะครับโดยบาสเตียนชวายสไตเกอร์โด่งดังมากับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งเขาเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลเยอรมันมี character ที่ชัดเจนและด้วยความที่เป็นเด็กปั้นของทีมเสือใต้ที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปีมันยิ่งทำให้เขานะครับได้รับการจับตามองจากทั่วประเทศตำแหน่งของชวายนี่ยังเป็นปัญหาอยู่ด้วยความที่สารพัดประโยชน์และความครบเครื่องของพี่แกนั้นที่มีทั้งลูกยิงไกลที่หนักหน่วงทรงพลังการอ่านเกมที่ดีรวมถึงมีความเร็วที่โอเคแต่ว่าทีมก็ยังหาตำแหน่งที่ลงตัวให้กับเขาไม่ได้นะครับทั้งในทีมของออตมาฮิตเฟลและเฟลิกมากัตกุนซือของทีมเสือใต้ที่ร่วมงานกับชวัยนี่ตำแหน่งที่เขาได้ลงสนามอยู่บ่อยๆนะครับนั่นคือตำแหน่งตัวริมเส้นหรือว่ากองกลางด้านขวาแล้วแต่สถานการณ์หากถามว่าเขาเล่นได้ดีไหมก็ต้องตอบว่าทำได้ดียิ่งเมื่อมองจากอายุและมีการยิงประตูสวยๆมีส่วนกับเกมรุกเขาก็ขึ้นมายิงประตูได้บ่อยครั้งเป็นตัวหลักของทีมเสือใต้และได้มีโอกาสติดทีมชาติเยอรมันไปลุยบอลโลก 2006 ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพซึ่งรายการนั้นชวายสไตเกอร์เป็นขุมกำลังสำรองของโยอาคิมเลิฟและก็สร้างชื่อในเกมชิงอันดับ 3 กับโปรตุเกสที่พี่แกตะบันสุดสวยให้ทีมอินซีเล็กนะครับได้อันดับ 3 มันในบ้านมาครองได้ซึ่งวันนั้นชวัยนี่ได้รับการคาดหวังเป็นอย่างมากว่าคนนี้จะขึ้นมาเป็นเสาหลักของทีมชาติแต่ทว่าความเป็นจริงมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าชวายสไตเกอร์ในตำแหน่งปีกแม้ว่าจะเล่นไม่ได้เล่นแย่แต่ก็ไม่ได้ยกระดับของตัวเองขึ้นมาสักเท่าไหร่และยิ่งพอโดนคาดหวังมากยิ่งขึ้นก็ยิ่งโดนกดดันเมื่ออายุเกินความเป็นดาวรุ่งแล้วการเล่นระดับเดิมมันก็ไม่ได้ดีพออีกต่อไปแล้วหากว่าเป็นนักเตะทั่วไปนะครับก็คงไม่มีอะไรแต่ว่านี่คือบาสเตียนชวายสไตเกอร์นี่คือความหวังของคนเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกเขาต้องก้าวขึ้นมามากกว่านี้ต้องดีกว่านี้ดังนั้นที่เป็นอยู่มันจึงไม่พอซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมตำแหน่งปีกของชวัยนี่ก็เริ่มจะเหมือนตันๆโดนจับโยกไปเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาหรือจะเป็นกลางรุกก็พอมีแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่จนเหมือนว่าตอนนี้ชื่อเสียงของชวัยนี่ดูจะนำฝีเท้ามากไปแล้วจนกระทั่งการเข้ามาของหลุยฟานกันนายใหญ่ชาวดัตช์ที่เข้ามาคุมทีมเสือใต้เมื่อปี 2009 มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวของชวัยนี่ทันทีฟานเก่ามองว่าชวัยนี่มีครบทุกอย่างกับการขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกเพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ในตำแหน่งที่ใช่เท่านั้นอย่างแรกที่ฟานกันเล็งเห็นก็คือนักเตะคนนี้ไม่ได้เป็นนักเตะที่เหมาะกับการเล่นเกมรุกแบบเต็มตัวไม่ใช่นักเตะที่จะทะยานเข้ามายิงประตูอย่างเดียวเพราะถ้าหากจะเอาดีสลับตำแหน่งปีกเขาก็ต้องมีความเร็วที่จัดจ้านกว่านี้หรือว่าถ้าหากจะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกก็ต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ดังนั้นสิ่งที่ฟานกันให้ชวัยนี่ต้องปรับคือสิ่งที่เขาไม่ค่อยได้ทำมาตลอดอาชีพตัวเองนั่นคือการยืนตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลจากการทำประตูไม่ต้องมาตัดสินให้คะแนนหรือกดดันตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องยิงประตูให้ได้และสิ่งที่หลายคนแทบไม่เห็นจากตัวของชวายไซเกอร์นะครับแต่ว่าฟานกันเห็นนั่นก็คือเซนส์การอ่านเกมและการวางบอลแนวลึกที่แม่นยำดังนั้นการปรับมาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมนะครับน่าจะเป็นการเหมาะสมที่สุดสำหรับชวัยนี่ในกรณีนี้ตอนแรกหลายคนก็ยังงงๆว่าทำไมฟานกันเอาชวัยนี่มายืนต่ำขนาดนี้แต่ว่าพอเวลาผ่านไป มันกลับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของสโมสร และมันก็ช่วยสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและวงการฟุตบอลเยอรมันเลยทีเดียวล่ะครับตำแหน่งกองกลางตัวเชื่อมเกมชไวนี่มีความแข็งแกร่งที่เหมาะสมกับการเล่นเกมรับมีเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมมีการเปิดเกมรุกมีการวางบอลที่โคตรแม่นยำและที่สำคัญนะครับการที่เขาเล่นตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนโค้ชอีกคนในสนามพี่แกสามารถอ่านเกมได้อย่างแม่นเป๊ะและทำให้บาเยิร์นได้เปรียบคู่แข่งอยู่เสมอ 1-9 ชไวนี่อาจจะเคยชูถ้วยแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับบาเยิร์นมาหลายสมัยก่อนที่ฟานกันจะเข้ามาแต่สำหรับปี 2009 ถึง 2010 ชไวนี่สามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่านี่เป็นกำลังสำคัญของทีมชนิดที่จะขาดเขาไม่ได้เพราะว่าเขาช่วยทีมนะครับคว้าดับเบิลแชมป์มาครองพร้อมกับเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนกับทีมชาติเยอรมันก็ปรับตำแหน่งมายืนเชื่อมเกมแบบเดียวกันและก็ทำให้เยอรมันจบอันดับ3ฟุตบอลโลกด้วยเกมรุกแบบสุดโหดและหลังจากวินาทีนั้นนะครับความแคลงใจในตัวของบาสเตียนชไวสไตเกอร์ก็หมดไปทันทีเขาไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียงกับการเป็นเด็กปั้นของบาเยิร์นเท่านั้นแต่เขายังเป็นของจริงเป็นโคตรกองกลางที่ดีที่สุดในโลกชนิดที่หาตัวจับยากการปรับตำแหน่งในคราวนี้ของชไวนี่ส่งผลให้บาเยิร์นเริ่มกลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทานยิ่งกว่าเดิมปกติก็คว้าแชมป์อยู่แล้วมากมายกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คว้าแชมป์แม่งทั้งหมดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาปี 2013 ทริปเปิลแชมป์ไปเลยส่วนกับทีมชาติเยอรมันก็ยุติการรอคอยมานานแสนนานครับโดยการคว้าแชมป์บอลโลกปี 2014 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ชไวนี่กลายเป็นตำนานของบาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมันกับตำแหน่งแชมป์มากกว่า 20 แชมป์ตลอดอาชีพรางวัลส่วนตัวอีกมากมายทั้งจากสโมสรและทีมชาตินี่แหละครับจากนักเตะที่เคยโดนสื่อด่าว่าเป็นปีกที่เลี้ยงหลบใครไม่ได้บาสเตียนชไวน์สไตเกอร์ผู้นี้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นจากผลงานกับการเป็นกองกลางระดับโลกแค่เปลี่ยนตำแหน่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปด้วยและจนถึงวันนี้แล้วนะครับเยอรมันแม้จะเป็นทีมชั้นนำของโลกลูกหนังอยู่ณวันนี้แต่พวกเขาเองก็ยังไม่สามารถหานักเตะแบบเดียวกับชไวน์สไตเกอร์ได้อีกเลยนับจากวันนั้นและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ